สวัสดีค่ะพี่พัดค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่พัดครั
ะ
ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับโอ้
ค่ะ มาตามแนวทางกับพี่พัดค่ะเป็นคลิปแรกแหกมานเนาะค่ะ
ร้านหน่อย ครับ ครับ
ของงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ได้ยินแต่ว่าเพิ่นนี่ฝันแม่นค่ะพี่พัดนี่ฝันแม่นว่าสั่นมาตามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปแรกของเพิ่นค่ะ ฝันจังไดคะพี่พัด
โอ้ฝันว่าเด็กน้อยอ้วนอ้วนตัวบุบถือเนื้อมาให้ก่อนบักใหญ่หนึ่งเพิ่นว่าอั่นป้าป้าเอาอยู่บ่เนื้อนี่เพิ่นว่าว่าซั่น
อืม ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ยเอามาให้ไผละหำเอามาให้ป้านี่แหละเพิ่นว่าโอ้ตอนไหนแท้ซั่นดอกเพิ่นเอาไปเด้อเอาไปเอาไปเจ้าเออเอามาเอามาซั่นเฮาเลยว่า
อื
อืม
สินะเออเพิ่นก็เลยมาเออข่อยไปก่อนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นก็ไปเจ้าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
ม โอ้ ว่าอย่าลืมเด้อพร้อม
แม่น เอออย่าลืมเด้อเพิ่นว่าเนื้อก่อนนี่ข่อยตั้งใจเอามาให้เจ้าเพิ่นว่าจังซี่
โอ
อืม
เออ้ ก่อนบักใหญ่ในก่อนงามงามเด็กน้อยก็ตะปุตะฮักคือหยังนี่
บาดนี้ฮู้จักกับเด็กน้อยบ่
แม่แอนเนี่ยก็
ได้ฮู้จักกับเด็กน้อยบ่
บ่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 ฮู้จัก
บ่ฮู้จักว่าเป็นเด็กน้อยทางใด
บ่ บ่ฮู้เลยค่ะ
โอ
จักเพิ่นเป็นไผ้ อยู่ซื่อเพิ่นก็เอามาให้เพิ่นน่ะป้าป้ามาเอาเนื้อเพิ่นเขาเพิ่นเอิ้นอยู่หน้าเรือนน่ะนะป้าป้ามาเอาเนื้อเด้อเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เนื้อเด้อนี่ป้าเอาโศกมาให้ได้อนี่เพิ่นว่าจังซี่
อืม
อืม บ้านนี้แต่เก่าน่ะ ถ้าพี่ฝันแบบนี้สิตีตัวเลขเป็นตัวใดนอ
อ่า อุ้ยเนื้อเนื้อก็ว่าเก่าคือกันแหละเนื้อเนาะ
เนี่ยเก่าบ่
เนาะ
เนื้อเป็นเก้าบ่คะ
เด็กหน่อยเป็นหนึ่งตัวเด็กหน่อย
แต่ว่าเออเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งกับสองเด้เด็กน้อย
อืมเด็กหน่อยผู้ชายพร้อม
อืม
แม่นผู้ชายพร้อมตาหักก็ยังอ้วนตุปุอยู่
อืม โอ
อายุอายุพี่พัดจักปีเนาะอายุ
้
อายุสี่สิบค่ะ
สี่สิบเต็มเต็มเลย
อายุสี่สิบปีเนาะค่ะ
แม่นเต็มเดือนนี้พอดีเลยเนี่ย
อืม
อืมเต็มเดือนนี้
อืมครับ
แม่นค่ะ
อืมครับ
ค่ะ อายุสี่สิบปี
โอ้ยบ่แน่เนาะบ่จะมาให้วันเกิดเด้เนาะเออ
อืม
อืม
นั่นลูกเนาะ
สี่สิบเต็ม
ถ้าตีจากฝันสิตีให้ตัวไหน
ปฏิจากฝันบอกเฮาว่าเก้าห้าศูนย์คือกัน
เก้าห้าศูนย์
เก้า ห้าศูนย์
แม่น จ้าก็มักมักนะ
เก้าห้าศูนย์เนาะ
อันมาจังไดเนาะลองลองเว้าให้ฟังเลยค่ะ
เนื้อนี่ก็ก็มักนะบ่ฮู้ได้ซื้อก็มักขึ้นมาว่าคันว่าฝันว่าว่าจังซี่
อืม เก้าห้าศูนย์เนาะ
อืม
เมื่อมันติดขึ้นมาในหัวเลยว่าเออเป็นเก้าห้าศูนย์เด้อหยังจังซี่นะคิดื
อ มก็คือ
คิดมักเลยเด้
ก็คือคืดมักเลข
แม่น
เลขตัวนี้ก็คือถ้าฝันแบบนี้นี่มักเลขตัวนี้เลย
แม่นค่ะ
อืมเก้าห้าศูนย์แล้วก็
แล้วก็ติดไว้นั่นเด็กน้อยนำนอกก็หนึ่งสองก็ได้หนึ่งสองก็มักเด้
หนึ่งสอง
หนึ่งศูนย์
แม่น
เนาะค่ะหนึ่งสองถ้าว่าเนื้อเป็นเก่าเด็กหน่อยเป็นหนึ่งเอาเก่าหนึ่งนำเนาะ
แม่น แม่นแม่นเก้าหนึ่ง
ค่ะ ติดไว้นำเนาะ
ติดติดไว้ติดไว้เนาะ
ค่ะหนึ่งสองเก้าหนึ่งแล้วก็
อายุ
เก้าห้าศูนย์แล้วก็อายุเนาะ
แม่น
ครับ
ติดไว้นำ
อายุสี่พอดีเลย
ครับ
อายุสี่สิบปีค่ะ
ค่ะ
ติดไว้นำเทื่อมันมาเนาะเพราะว่าสิวันเกิดเพิ่นแล้ว
อืม แม่นแม่น ครับ
ค่ะ
สิวันเกิดแล้วก็
สิครบสี่สิบปีเต็มเนาะ
สี่สิบเนาะ
แม่นค่ะที่ครบสี่สิบปีเต็มพอดีฝันฝันหลังหวยออกพอดี
ค่ะ อืม
อืมหวยออกแล้วฝันเลย
อ
แม่น
ต่อวิกต่องวดเลยอ่ะ
ืม ต่อวิกต่องวด
ค่ะ
ผู้บ่าวหน่อยนี่บ่ฝันบ่ผู้บ่าวหน่อยฮะ
ค่ะ
บ้านเราก็เกิดเดือนเดียวกันคือกันกับ
เป็นจังได
บ่
แม่เลยนี่เกิด
อ
โอ้เกิดเดียวกัน
มื้ออื่นบ่เนี่ย
ืม
อืม
มื้ออื่นมันเกิดเพิ่นเนี่ย
โอ
บอกเลขบอกเลขแน่เด้อ
้
บอกเลขมั้ง
บอกบอกเลขได้บ่
บักลาฮู้จักเลขบ่ลูก
ฮะ รู้จักบ่เลข
อืม งวดสิมานี่ออกตัวไหน
บอกตัวได้
อ่า
นอ
นอ
เว้าหมด
หืม
ตอนตอนเพิ่นออกเพิ่นเคยบอกสามตัวตรงได้หมอเนี่ย
บอกแน่เด้อ บอกโอ้
อืมเคยให้โชค
เพิ่นเคยเพิ่นเคยแม่นเพิ่นเคยแม่น
ให้สามตัวตรงเคยให้สามตัวตรง
อืม อืมเอาให้กับท่านผู้ชมเบิ้งสามตัวตรงสิได้กินขนม
แม่น ให้มึงลูกให้บ่ บักลาเว้ามึง
ถ้าบอกเลยกินขนมได้ครับ
บักลาเว้าเบิ่งบักลาฮู้จักบ่ลูก
อืม ตัวไหนนองวด
หาหนึ่งหนึ่ง
โอ้
อ่าได้มาแล้วหา
เอองวดที่
อ่า
หนึ่งหนึ่ง
ผ่านมางวดงวดสิฮอดบ่คะงวดที่สิฮอดนี่ตัวไหนเกาะ
ครับติละลูก
ออกตัวไหน
ฮะ
เอาเว้า
หาหนึ่งหนึ่ง
เว้า
ตัวไหนเกาะบังหันนี่
บางหันโอ้
ห้าห้ากับสี่สี่
อืม
<laughs> ก็เลย
ให้สามตัวกับสองตัวบน
ค่ะ
อ่า
สองตัวล่างบนเด้
ห้าหนึ่งหนึ่งเนาะที่แรกเนาะ
หาหนึ่งหนึ่ง
เพิ่นว่าหาหนึ่งหนึ่งบ่
ห้าหนึ่ง
หา
ได้
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
แล้วก็มาห้าห้ากับสี่สี่
ตัวแรกนี่สำคัญครับตัวแรกนี่สำคัญ
อืม ค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางน้องหยังก็คะคุณแม่
น้องโอมครับ
น้องโอม
น้องโอมเนาะค่ะ
น้องโอมไหมาหาหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
กับ
น้องโอมให้มา
ห้าห้า
สี่สี่กับหาหาอ้าวสองได้มา
ค่ะ
อ่า
สองจุดสาม
ค่ะเป็น
นั่นนั่น
จุดครับ
เลขของน้องโอมเนาะ
ครับ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นเคยใหายสามตัวถือมาแล้วมาคุณแม่อ๋อครับ
แม่นค่ะเพิ่นเคยถือ เพิ่นเคยแม่นได้
อืม
ตั้งแต่หลังจากนั้นเคยบอกอยู่บ่นี่
เพิ่นแม่นได้ บ่
อ่ากำลังแสดงว่ามือนี้เป็นมือแรกที่กันที่เพิ่นใหายมาโอ
แม่นแต่แต่เพิ่นเกิดมานี่หกขวบนี่บอกแต่เกิดแล้วกันนี่หกขวบเพิ่งบอกอีกนี่
้ อ
โอื
มแส้ดงว่าโชคดีเนาะโชคดีเนาะ
ลองมึงเด้อค่ะตามมึง
แต่กี้บ่เคยบอกจักเทือ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นค่ะ
โอ้ค่ะ
ครับลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
ค่ะถือว่าถือว่า
อันนี้เพิ่น
เป็นผลดีเนาะที่เช้านี้ก็เบาท้องพูนมาได้เลขของน้องค่ะเทือ
ครับ ก็ตามลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งเนาะอ่ะ
เทือน้องโอมให้โชคใหญ่ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะมันนี่ลูกมัน
ครับน้องก็อยากกินขนมแล้วอยากไปกินขนมพุ่น
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่พัดได้หลายค่ะบ่แพง
น้องเพิ่นครับ
ค่ะขอบคุณค่
แนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบ
ะ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพี่พัดค่ะในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพี่พัดนี่เพิ่นฝันสั้นๆฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะถือก้อนเนื้อมาให้ถุงหนึ่งเพิ่นว่าก้อนหนึ่งนี่ละเพิ่นว่าถือมาให้เนื้อก็งามงามบอกให้พี่พัดเอาไว้เพิ่นว่าเด็กน้อยผู้นั้นตั้งใจเอามาให้เนาะค่ะเด็กน้อยก็เป็นเด็กน้อยเป็นผู้ชายเพิ่นว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์เป็นตาหักเพิ่นว่าค่ะบ่ฮู้จักกันมาก่อนเพิ่นว่าจักมาแต่ทางใดเพิ่นว่าพี่พัดนี่ก็ได้รับเอาก้อนเนื้อไว้เนาะค่ะเอาเนื้อถุงนั้นไว้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นบอกว่าตั้งใจเอามาให้พี่พัดเพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าพี่พัดก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือเก้าห้าศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขมักตีจากฝันเพิ่นว่าถ้าฝันแนวนี้ยามใดนี่เลขเลขนี่มากเลยเพิ่นว่าเป็นเก้าห้าศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นให้มาสามตัวเนาะค่ะส่วนสองตัวหนึ่งสองก็เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะเด็กน้อยน้ำหนึ่งเพิ่นว่าค่ะเนื้อนี่เพิ่นว่าถุงหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็เลยตีเป็นหนึ่งสองค่ะส่วนเก้าหนึ่งนี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะผู้เฒ่าเนื้อนี่น้ำเก้าเพิ่นว่าค่ะเนื้อน้ำเก้าค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยน้ำหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นเก้าหนึ่งเนาะค่ะส่วนสี่ศูนย์นี่เป็นอายุของพี่พัดค่ะพี่พัดอายุสี่สิบปีเพิ่นว่าใกล้สิฮอดวันเกิดเพิ่นแล้วเพิ่นว่าค่ะวันเกิดเพิ่นเดือนนี้ละเพิ่นว่าค่ะแต่เพิ่นบ่ได้บอกวันที่เนาะค่ะว่าเพิ่นเกิดวันที่เท่าใดค่ะเพิ่นบอกว่าบ่แน่อาจสิมาอายุเพิ่นก็ได้เพิ่นว่าสี่สิบปีเนาะค่ะค่ะแล้วก็มีเลขเนาะค่ะเป็นเลขลูกชายเพิ่นบอกค่ะ เป็นเลขลูกชายเพิ่นบอกค่ะแอดก็ถามเนาะค่ะลูกชายเพิ่นอยู่นำกันลูกชายชื่อว่าน้องโอมเนาะค่ะเพิ่นบอกเลขถามเลขเพิ่นว่าเลขสิออกตัวใดน้องโอมเพิ่นก็บอกมาว่าห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเลขสามตัวสองตัวเพิ่นให้มาสี่สี่กับห้าห้าเนาะค่ะเป็นเลขของน้องโอมบอกลูกชายของพี่พัดเนาะค่ะพี่พัดว่าน้องโอมนี่เป็นผู้ที่บอกเลขแม่นเพิ่นว่าตั้งแต่เกิดมาเคยบอกเทื่อหนึ่งเข้าสามตัวตรงๆเลยเพิ่นว่าหลังจากนั้นน้องโอมก็บ่เคยบอกไผจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะแอดมีโอกาสก็เลยถามให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะน้องโอมให้มาห้าหนึ่งหนึ่งเลขสามตัวสองตัวสี่สี่กับห้าห้าค่ะเป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะค่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ